พยัญชนะไทยมี44ตัวกอไก่กอขอไข่ขอขอขวดขอขอควายคอคอคนคอ คอรักังคององูงอจอจานจอฉชอชิงชอชอช้างชอสอซสอ ชอเช่อชอโยหญิงยโดชดาโดตอปตะตอถอฐานถอทอมนททอ ทอผู้เท่าทอนอนเณรนอนอเนอด,อด็กโดโตเตา่าโตทอถุงทอถอทหารทอ ทอทงทอนอหนูนอบ่ใบไม้บอปอปลาปอผอพึ่งผอฝอฝาฝอ พอผ่านพอฟอฟันฟอพอสำเภาพอมอม้ามอโยยักยโยรอเรือร ลอลิงลอวอวหวนวัวสอสาลาสอสอฤกษีสอสอเสือสอหอหีบหอ รอจุลารออออ่างพอพอนุกูกพอ